ครับท่านพี่น้องครับผมคิดว่าปัญหานั้นมันคาราคาซัง
อ๋อไอ้บ้านี่ยังไม่กลับอีกเหรอ
ผมจำเป็นต้องทายท่านฟังครับท่านพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ไปอ้อไปแขมน่าจะไม่ทราบได้ ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นนักร้องท่านยิ่งพันธ์มนสิการเป็นอะไร
เป็นนักการเมือง
เป็นพ่อสื่อให้คุณพรเทพได้แต่งงานกับน้องกบ เสรีรุ่งสว่างเป็นนักร้องท่านเสรีเตมียเวทเป็นผชพบตรทั้งสองท่านนั้นเป็นอะไรกัน
ปัญหามันใกล้คุกนะ จะไปรู้พ่อเหรอ
ถูก
เอาถูก <laughs> ไอ้นี่เล่นดีอ่ะ
ว้ายเป็นโคตรเล่นโง่เลย
มึงอะตีอย่างเดียวไอ้ควาย เล่นแบบเขานี่
ต้นเท่าแขนใบแล่นอ้อย
อ้าวแล้วจะตอบยังไงต้นเท่าแขนไปเล่นอ้อย
อ้อยไง
อ้อยไง
แอล ต้นเท่าคกใบปลูกตะไคร้ตะแควลูกกลมๆผากมามีเม็ดสีดำ
ตะไคร้ แตงแมว
แตงโม มีชามมีตะเกียบลูกชิ้นแบบก๋วยเตี๋ยว
อ่าอ่ากล้วยตุ๋มกล้วยตุ๋ม
เดี๋ยวแม่งก็บอกกล้วยแต๋วอีกไง กล้วยตุ๋มแต๋วแต๋ว
ก็จำจำแจ่ม ชี้โพรง
เออ
เออให้กระลอกให้กระลอก
ถูก
เอาถูก <laughs> เอาทำไมมันเล่นง่ายจัง
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
ผักบุ้งไฟแดง รักวัวให้ผูก
แล้วลูกให้ตี
ให้ตัง ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เผ็ดจัง
ไอ้บ้าเนี่ยมันนึกจะพูดอะไรมันก็พูด คำบังเพยพ่อมันเป็นแบบนี้เหรอ
ปลาหมอตายเพราะ
ปาก
ค้อนทุบหัว
นั่น
โลกทั้งใบ
ให้นายคนเดียว
เป็นวงกลมช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัวไปปิด
เหม็นจัง วัวหายแจ้งตำรวจ
ล้อมคอก
สองคูณสาม
สองสองสามหก
ถูก
เอาถูก <laughs> ขอโทษหยิบผิดนะฮะ
ตีนบริคันนอดไปเด้อ เอ่อสองคูณสองยกกำลังสองบวกห้าวงเล็บปิด square root สามจงหาค่าสมการของ x ยกกำลัง i เท่ากับฐาน m
เออ ให้มันตีเลย
อาตีกูเลย
ถูก
เอาถูกอีก <laughs> โอ้ยสนุกดี
น้ำมา
ปลากินมด
ขนของหนี
น้ำลด
มดกินป่า
ขนของกลับไป ไปเลยกูไม่เล่นกับมึงแล้ว